สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกับดิฉันศรีสมรอ่อนเรียนกับรายการข่าวนี้อีหลีติทางช่อง KAB Channel นะคะ พบกันในเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 3 นาที ซึ่งวันนี้เรายังคงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ภายในเรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศนะคะ ยังคงมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยทางคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติกรอบวงเงิน 311,650,300 บาท ให้กับกรมราชทัณฑ์เป็นค่าใช้จ่ายในการแก้ไขและป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในเรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศนะคะจำนวน 5 รายการ รายการแรกค่ะคุณผู้ชม ชุดตรวจไวรัสโควิด -19 แบบ RT-PCR จำนวน 100,000 ชุด รายการที่ 2 ก่อสร้างโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยวิกฤต ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลจำนวน 2 แห่ง รายการที่ 3 นะคะ ก่อสร้างโรงพยาบาลสนามประจำเขตกลุ่มเรือนจำและทัณฑสถานจำนวน 10 แห่ง รายการที่ 4 นะคะ ก่อสร้างและปรับปรุงห้องกักกันโรคประจำเรือนจำและทัณฑสถานจำนวน 65 แห่ง และรายการสุดท้ายนะคะ เป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโรคติดต่อจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ในเรือนจำและทัณฑสถาน ในส่วนของการจัดหายาฟาวิพิลาเวียนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อนั้น ซึ่งได้ให้กรมราชทัณฑ์ดำเนินการตามแนวปฏิบัติโดยขอรับการสนับสนุนยาจากกระทรวงสาธารณสุขโดยตรง และเป็นการเร่งด่วน ทั้งนี้เนื่องจากปัญหาการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในเรือนจำและทัณฑสถานเกิดการแพร่ระบาดขึ้นหลายแห่ง จึงจำเป็นที่จะต้องก่อสร้างปรับปรุงสถานที่พร้อมกับจัดหาวัสดุอุปกรณ์ เพื่อแก้ไขและป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสในเรือนจำและก็ทัณฑสถานทั่วประเทศ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้เห็นชอบในการให้ใช้จ่ายงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2564 งบกลาง รายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ จากการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยให้กรมราชทัณฑ์เร่งจัดทำแผนปฏิบัติการและแผนการใช้จ่ายงบประมาณเท่าที่จำเป็นและเหมาะสมค่ะ นี่ก็คือสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นมติครม.ที่ได้มีการอนุมัติออกมาสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกับรายการเราใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า กับข่าวนี้อีหลีติทางช่อง KAB Channel นะคะ 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 3 นาทีวันนี้ดิฉันศรีสมรอ่อนเรียนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ